สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กะตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ห้า ตุลาหกสามค่ะ มาเบิ่งกันค่ะงัว งัวราคามื้อนี้เป็นได้ใด แต่หาก คือเป็นโล่งๆบ่ค่อยหลายปานใด โล่งๆไม่เต็มหรือว่าขึ้นรถเบิดแล้วบ่ เอาขึ้นรถเบิดละ พอเอางัวมาบ่
ครับ
ใส่งัว
แปดหมื่นห้า
คะ
แม่กับลูกแปดหมื่นห้า
แม่กับลูก แปดหมื่นห้า
ฟังอยู่
อันที่นอนอยู่บ่คะ
เออนี่นี่คู่นี่
แปดหมื่นห้า แม่กับลูกเนี่ย ตัวนี้ดิ
ตัวนี้มันไม่ของผม
อันนี้แปดหมื่นห้า
ครับ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ โอ้ลูกนอนนะ ได้จักเดือนละลูก ลูกได้จักเดือนละ
ลูกสามเดือน
สามเดือน เอามาจะโคมพอ
เอามาสามตัว
ใส่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด ตัวนี้สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันลูกมันติงแล้วนะ
คะ
ลูกมันเชื่อ
อาจจะได้ลูกเหรอ
อ่ามันลูกมันท้องมันติงนะ
ท้องติ่งแล้วติ ถ้าสนใจทักมาได้ที่เบอร์ใดเพราะ
เอาเบอร์เก้าอันตัวเก้าหนึ่ง กิ่งปัญญารถ
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
กิ่งปัญญา
อันนี้ของพ่อกิ่งค่ะอันนี้ อันนี้คือท้องแก่แล้วสัมผัสท้องท้องแก่แล้วตัวนี้ เมื่อกี้นี่สามสิบเอ็ดวันนี้รุ่นนี้เศร้าเก้าอ่ะสันอันนี้คือตัวเทือกอย่างนี้ ตัวผู้อันนี้เศร้าเก้า งัวจะประมาณนี้แหละ สามสิบขึ้นไป ยี่สิบเก้าสามสิบ แดงแดงนี่ของไผ่นะ แดงแดงนี่ โอ้ อันนี้แม่ลูกแปดสิบหก แปดสิบหกกับลูกโตหันหน้ามานี่บ่พอ
ครับผม
แปดสิบหกว่าซั่น พ่อมีท้องบ่
แม่มีลูกร้องมี
มีท้องก็มี
สองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้ว ท้องสองเดือนแล้วป่ะสัน
ซื้อแม่หัวหน้างัวนี่
แปดหมื่นหก ก็ประมาณนี้แหละค่ะ รุ่นนี้ เข้าไปทางนั้นบ่ได้ยังเดี๋ยวมันเตะเอง แปดหมื่นหก ตัวนั้น พอมีเบอร์โทรบ่
ไปให้เราไปแต่ง
พอมีเบอร์โทรบ่
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าสี่หกสาม
ห้าสี่หกสาม
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
มาเอามือใดก็ได้
เอาเมื่อใดก็ได้
บ่เกินสองมือ
บ่เกินสองมื้อ
<laughs>
ไม่ให้เกินสองมื้อว่าสันพลา
เออหากเอาโดดเนี่ยก็ได้ดอก
<laughs> ขายมื้อนี้ก็ได้ทั้งดีนะ
เออใจจะกลายมือนี่แล้ว
ใจจะขายมื้อนี้ละสิ
เพื่อนอย่างเพื่อนเปลี่ยนกันเอาเพื่อนซื้อตัวนั้นเอาตัวนี้ไปว่า
ใส่ตัวใด อันนี้ขายแล้วนี่ยื่นใบให้กันละ ตัวเมื่อกี้นี่พระโคมนะมาเอาไว้เด้อสันพระ ไปแล้วไปแล้ว ซื้อแล้วอันนี้ ขายแล้วบ่คะนี่ ขายแล้วบ่ ห้องเท่าใด มีสองตัวคนนี้บ่ คุณบ่ เท่าใดตัวสองตัวนี่ สาวสอง ตัวละสาวสอง อันนี้ก็สาวสอง อันนี้ก็สาวสองตัวนั้นเด้ รุ่นนี้สี่หมื่นสาม รุ่นนี้สี่หมื่นสามนะคะ นี่ค่ะ สี่หมื่นสามค่ะรุ่นนี้ สี่หมื่นสาม รุ่นนี้สี่หมื่นสาม อันนี้ของดวงดารางัวงามทำพละ แดงแดง แดงแดง โอ้มื้อนี้บาง งัวบางๆบ่หลายมื้อนี้ บางบาง เอ่อราคาแพง ซื้อไว้แล้วก็พอได้เอามาก็มี เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เสี่ยงอะเนาะ มาเจอกันที่ตลาดกับเมื่อกัน เดี๋ยวมันติดเชื้อค่ะ โอ้ยังต่อรองกันอยู่ อันนี้มีแต่อัน
ขายตู้เดียวมันก็ได้หกหมื่น
ขายในนี้นะคะ ขายในตลาด ต่อรองกันอยู่
ไม่บ่เสียหำ
โอ้
ตัวนั้นก็พ่นดี ของนาปลาแล้วมันขายได้เลย ป้าเจ้าจะเอาหัว เอาลูกได้ขายได้เนาะลุงหำเนาะ
ฮะ
เจ้าให้คอยตีแล้ว บนตลาดนี่เจ้า
โอ้สองตัวนะ มันจับบ่ ห้องเท่าใด ค่ะ แสนสองหมื่น แสนสองหมื่น แสนสองหมื่นนะสัน
นั่นรถยุคก็ขามนั่นนั่น
ไปเลยบ่พ่อไปเลยบ่
เออไปเลยครับ
คะ
มองงาม มัน
จักปีละ
มันปีสี่เดือนคู่ตัวครับ
ปีสี่เดือนทั้งสองเนี่ยบอกคะ
ทั้งสองราคา สองตัว
แสนเท่าไหร่ก็พอ
แสนสองหมื่นครับ
แสนสองหมื่น แสนสองหมื่นสองตัวนี่ อันนี้งัวแม่สาวเหรอ งัวแม่สาวนะคะสนใจติดต่อมาได้ที่พ่อน้อยนะคะ เต่างอยนะคะศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์สามแปดเจ็ดสี่สองค่ะ ต่อรองกันได้คุยกันได้ที่พ่อน้อยเต่างอย แม่สาวทั้งสองค่ะ ขายหมดแล้ว ขายหมดหรือยัง อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นกลางจากใหญ่แล้วก็รุ่นกลาง รุ่นกลางกลาง โอ้ตัวนี้คือดื้อแท้ หาแม่บอกใส่แม่
นี่ว่างามเหมือนกัน นี่ว่างามเหมือนกัน
ขายบดละติ
โอ้ยังกลับยังหลายได้หมดนี่
โอ้
งัวโลเนี่ยมาโลหนึ่ง
เอามาโลนึง
ครับ
เอามาโลนึงติ
เอาบ่ล่ะ
เอามาหลายตัวมันนี่สั่นยัง ได้ขายจากตัวละ
ขายงัวสี่ตัวครับ
อันนี้ก็แม่บอกคะ
ครับแม่นแต่ได้ลูกมันแม่ลูก
โอ้แม่ลูก
ครับมันเป็นงัวลาดงัวจิกอ
แม่ลูกนี่เท่าใดห้อง
แม่ลูกเดี๋ยวเอิ้นสี่สิบเจ็ดครับแม่ลูกแดง
สี่สิบเจ็ดลูกแดง
แม่ลูกดำนี่สามหมื่นเจ็ด นี่สามหมื่นเจ็ด
ใส่แม่แม่ลูกดำ
นี่ครับดำกับดำ
ตัวนี้บ่ โอ้แม่ลูกดำ
อันนี้แดงกับแดงนี่นี่
แดงกับแดง โอ้แดงนี่ แดงกับแดงดำกับดำอ่ะสันลูกนะอันนี้ แดงกับแดง เออโหรู้คนเดแดง
เจ็ด
สี่สิบเจ็ด
นี่ก็สามสิบเจ็ด ท้ายเลขเจ็ด
อันนี้สามสิบเจ็ดท้ายเจ็ดสันคนนะอันนี้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด อันนี้สี่สิบเจ็ด ตัวใดตัวใดอีกคะ
นะครับ
ตัวใดอีก
ฮะดีคู่นั้น บักเทิกนั่น
บักเทือกนะเท่าใด
คู่นั้นสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
คู่
บักเทือกนี่
สี่หมื่นแปดอันนี้สามสิบเอ็ดห้าร้อย
สามสิบเอ็ดห้าร้อย อันนี้สามสิบเอ็ดห้าร้อยค่ะ สองตัวนี้
ยังอยู่เจ็ดครับยังอยู่เจ็ดตัว
ค่ะ
วัวสิบสองตัวยังอยู่เจ็ด
สิบสองตัวเหลือเจ็ดตัว เท่าไหร่วะคะอันนี้สองตัว
อันนี้สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด สี่สิบแปด สนใจทักมาได้ที่
นิ่ง มันนี่นิ่ง
ที่เบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
ศูนย์เก้าแปดสอง
ศูนย์เก้าแปดสอง
ศักดิ์หนองบัวแดง
ศักดิ์หนองบัวแดงนะคะ นะคะ ยังเจ็ดตัว ห้าแล้วก็หกเจ็ด อันนี้ห้าตัวสองโคม สิบสองตัวเหลืออยู่เจ็ดตัว ทักมาได้นะคะที่เบอร์ในหอยสักค่ะน้องบัวแดงค่ะ ทั้งโคม ทั้งตัวผู้ ได้แบบใดมี ให้ ให้ให้ชม ให้เบิ่ง ไปกับแม่ แม่กับลูก ไปนำกัน งัวมันนี้บางนะคะบ่หลายนะคะ บ่หลายไม่หลาย ไม่เยอะ ของเจ้าบ่
โอ้ยมันหลายเทื่อแล้ว มันหลายเทื่อแล้ว
อันนั้นบ่ขายติ เอามาเมื่อใดนะ
เอามาสองสามมื้อแล้ว
บ่
แม่ลูกอยากได้ หกหมื่นห้า
ใส่แม่ลูก
แล้วแม่มันรู้มันใส่ลูก
ใส่ลูกลูกหกหมื่นห้า
บอกได้ซ้ำเกียรติ อันนี้
ลูก
แม่
เดี๋ยวลูก
พันผสม
หกหมื่นห้า คุณอารู้กี่ดื้อขนาด คุณได้รู้ <laughs> โอ้เอาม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 าเข่ากล้องแล้วมาเข่ากล้องแล้ว หกหมื่นห้าสองตัวเนี่ยสัน
สองร้อยสองร้อยขอยัด
ลูกขี้ดื้อนี่ลูกขี้ดื้อนี่เดี๋ยว
มาทีแรกน้อยๆมาแต่มาตลาด
หกหมื่นห้า
เงินจ้อยเอาให้ใช้ อันกำไร
หกหมื่นห้าต่อรองได้
ของเพิ่นก็ได้เออลูกเถิกเด้
ลูกเถิก
เออ
สนใจทางมาได้ที่เบอร์
บอกไหมน้อง
ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่หนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง อันนี้คือเบอร์ ที่ดอนทอยนะคะนี่งัวนี่อยู่ดอนทอยค่ะ เดี๋ยวลูก
ร้อย
โอ้บ่ได้ห้องล่ะ
ร้อยหกสิบได้อยู่ดอกแม่มัน
บ่สัน บ่
ฮอดบ่เลยพี่ ห้าสิบแปดเนาะ ห้าสิบเจ็ด
ตัวขาวนี่เด้
ที่ขาวอยากได้ สามหมื่นห้า ห้าหมื่น
ตัวเดียวบ่
ฮะ
ท้องบ่
ท้องประกันท้องทำบ่ท้องเอามาคืนเลย
ประกันท้องอันนี้ห้าหมื่น ห้าหมื่น
ตัวไหนอีขาวนี่บอก
อีขาว อีขาวนี่ห้าหมื่นท้องท้องจักเดือนละ
หกเดือนกว่าแล้วล่ะ
หกเดือนละ อันนี้ท้องหกเดือนวะสัน
สมซาโลเล่ในท้อง
ซาโลเละ
เออ
สมซาโลเละนะท้อง อันนี้ก็ทักมาได้ที่เบอร์ที่บอกไปนะคะ เจ้าเดียวกันค่ะตัวนี้เด้
ตัวนั้นอยากได้ สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ตัวนี้สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ ตัวนี้สองหมื่นสี่สัน กับเจ้าเดียวกันค่ะ กับตัวโคแม่ลูกนะแล้วก็สีขาวแล้วก็ตัวแดง เจ้าของบ่อยู่ ถ่ายเอาบรรยากาศ เจ้าของไปหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายบ่ เอาของไผ ถามหาเจ้าของอยู่แล้ว
เขาให้โอนมาเงินหัน
ตัวใดแน่ของนายหอยตอมเหรอ
นี่ครับ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้ห้องเขาใด
ตัวนั้นสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
โบ๊ท
โบทบ่
แม่นาง
แม่นาง ฟันน้ำนมหนูคู่
ตัดสินใจขายเลยพ่อใหญ่
จะ สี่หมื่นเก้า
อันนี้ห้าสิบห้าเนาะ
แม่ลูกบ่
แม่กับลูกเนี่ย
แม่กับลูก
ลูกแม่
อันนี้ห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้าแม่กับลูก
ตัวนั้นสี่สิบสอง
ผมเป็นของเจ้าป่ะ
ผมแม่ครับ
ไปป่าผมเนี่ยเตี้ย ผมเป็นของไหน
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ก็ สี่สิบสองตัวนี้สี่สิบสองอันนี้ของนายห้อยอันห้อยต้อมนะคะนี่ต้อมควายซิ่งค่ะนะ สนใจก็ทักมาได้ที่ศูนย์แปดสี่ เจ็ด เก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่นะคะ ที่นายห้อยแบงค์นะคะ โอ้ที่นายห้อยต้อมนะคะ ว่าซื้อ คิดซื้อถือแล้ว แอดมินกันดิอันนี้เดี๋ยวค่ะ
สองตัวตัวละสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด อันนี้ก็สามสิบเจ็ด
ตัวผู้นอนอยู่นั่นน่ะลูก แปดเดือนน่ะสี่หมื่นสาม
โอ้ย เหยียบ เหยียบขี้งัวแล้ว อันนี้ของในห้อยตอมนะคะ ต้อมควายซิ่งนะคะสนใจทักมาได้ค่ะที่ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่นะคะ
ซื้อไอ้นั่นน่ะมาลงอยู่สวนเด้แม่นางตัวเราเก่งมาลงมองดินเช็ดเงิน
มันยังบ่จื้อว่ามันถือ
อู้แต่เขายังบ่มีเฮือน
สี่สิบสี่สิบสาม อันนี้ก็ของในห้อยต้อมไฟซิ่งคือกันนะคะอันนี้ สี่สิบสาม
มาดีแล้วไปเลี้ยงจอยมันก็บ่เป็น
สนใจทักมาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่นะคะของในห้อยต้อมค่ะต้อมควายซิ่งค่ะ นะคะ โอ้มีงัวงามได้ในหอยใส่มือนี่ค่ะ สูงแท้ เพียงคางเลยติ คะ คะลูกผู้ ท้อง
ไว้เก้าหมื่นห้านึงเด้
คะ
สองไม่รู้นี่เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้า สองแม่ลูกนี่
เออสู้งัวงามมาแล้ว
มาแล้ว
ใบผสมพร้อมเด้
บอกคะ
พฤษภา
พฤษภา
ครับ ใบผสมมาแล้ว
มาแล้ว
ย่างดีอันนี้ ครับ เจออะไรอย่าง หู มีใบผสมย่างดี
สมแล้วผสมแล้ว
เออ
เมื่อเดือนอะไร
ห้าเดือนกว่าแล้วนี่
ได้หาเดือนกว่าแล้ว
เออ พฤษภา
พฤษภาสิ
สิบแปดพฤษภา
สิบแปดพฤษภา
สิบแปดพค
วันนี้เดือนอะไรกันนะ
เดือนนี้มันก็ยังจบเลย
สิบแปดพฤษภาน้ำผสมแล้ว
เรียนขึ้นแล้ว หูโจ๊กท้อง
หูฮะ
นมไม่ไปเต๋อ โจ๊กแข้งโจ๊กข้าสบาย
หูว่าซั่นโอ้เพียงอันเพียงคอในหอยใส่เลยคน
โอ้ ว่าจะเพียงคอแล้วกายแล้ว
กายคอเลย <laughs> ห้อนหูเลยสิ
ผู้สนใจทักเข้ามา
ทักเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์
แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะ
ช้าหมดเด้
ช้าเบิดได้ค่ะ
เออ ช้าหมดแล้วก็เจ้าโทรมา
บ่บ่ทันบ่ทันเด้เนาะ
บ่ทันเด้
ช้าแล้วบ่ทันได้ว่าซั่น โอ้ย แม่กับลูก ในท้องอีก
ในท้องอีก
ช้าอดหมดนะคะ
ซื้อช่องได้สาม
ซื้อสองได้สาม
เก้าหมื่นห้าโต้ลงได้
เก้าหมื่นห้า
โอ้เช่นห้องร้าน
ต่อรองได้
ลูกเขาก็ได้ เอาลูกให้เบิ่งก่อน ไปละ
อืม โอ้ยจนจะเพียงอันเพียงกันกับอันกับแม่
เออลูกเทียมแม่แล้ว
เทียมแม่แล้วผลลูกฮะ น่ะเก้าหมื่น
มานจริง
เก้าหมื่นห้า
ได้มานช่วงคืนได้มีใบประชุม
มีใบผสมเรียบร้อย
รับประกัน
ท้องมานพร้อมเนี่ยซื้อสองได้สามนะคะ ซื้อสองได้สาม
หูลูกคนลูกโกยได้
ค่ะ หูเนาะ
หู นอนพื้นท้องได้ช้ำบายคำโบยานตายเยี่ยโผ
<laughs>
บ่มีได้หูช้ำนี่
แม่นอะไร
หัวหูคนขวยเนาะ
เพราะว่าอันมันสิอัน วิวัฒน์วิวัฒน์นะเฮาไปไกลมัน
เอ้ยมันปากไกลมาขี้ลั่งเขาเบิ่งเฉพาะนี่
ค่ะ
ขี้ใช่เด้
ค่ะ
ขี้ลั่งงัวเขาเบิ่งใช่เด้นี่
ชี้เลยค่ะ
ยามมันตกแบบมือหันวะ
<laughs>
ม้วนลงควยเหรอ นี่
มือนั่นติ
เออได้ย้อนเป็นมวยเดี๋ยวบ่เจ็บ
โอ้บ่
ล้มบ่ลงท่ามันก็เจ็บเลย
ค่ะ
หู
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์นายฮ้อยชัยนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า เจอกันใหม่นะคะ วันจันทร์หน้าค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า